สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ประมาณสามคันนะครับ อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ทางเรายังไม่ได้ทำขึ้นมานะฮะ เอ่อตัวตัวตัวที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ตัวนี้นะครับก็มี จักรโพ้งนะครับจักรโพ้งจุกิ เอ็ม โอ นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ สามเส้นนะครับสามเส้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเอ่อช่างได้สั่งจองมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าช่างก็จะไปทำเป็นม้วนริมนะครับ เป็นม้วนริมนะครับ ตัวนี้นะครับทำเป็นสามเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็ม โอ นะครับจุกิแท้นะครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับ สีเดิมนะครับ อาจจะมีรอยถลอกนะครับ เพราะว่าช่างต้องการแบบไม่ต้องการแต่งนะครับ ต้องการสีเดิมๆนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าโต๊ะใหม่นะครับ ทางนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ประมาณนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ตัวนี้ช่างจัดจองไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็น จะเก็บคอมนะครับ ระบบ คอม ออปชั่นเต็มนะครับ ตัวนี้ออปชั่นเต็ม นะครับออปชั่นเต็มนะครับ ยกตัดนะครับ ยกตัดย้ำนะครับ ยกนะครับ ยกตัดย้ำนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อาจจะกระตุกตักนะครับ เพราะว่าถ่ายด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ยกส้นนะครับ นะครับวิ่งนะครับ ย้ำหัวครับ ย้ำท้ายนะครับ ตัดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็กดออกนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเอาตัวหัวจักรหรือว่าตัวจักรเลยครับ ไปให้ทางบริษัทเขา เช็คนะครับ และล้างแผงวงจรไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ตัวจักรไม่มีปัญหาใด ๆ นะครับแต่ นะครับ แต่ผมได้เอาไปให้เขาตรวจสอบนะครับ บริษัทศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์แท้จริงเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เวลาลูกค้าซื้อไปจะได้ปลอดภัยเรื่องและมั่นใจนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพนะครับ โดยรวมนะครับ อยู่ที่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ ออปชั่นครบนะครับ ระบบยกตีนหมีนะครับอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้ดันเข่านะครับ ถ้าใช้ดันเข่าก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดันเข่าก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดเอาได้เลยนะครับ แต่ว่าโอเคครับ สวยในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมปล่อยอยู่ที่ครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยเลยครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ คุ้มนะครับ ตัวนี้คุ้มมากนะครับ พร้อมรับประกันนะครับ หกเดือนนะครับ ทุกคันเราครับ รับประกันหกเดือนนะครับ ถัดมานะครับ เป็น แจ็คนะครับ ตัวมอเตอร์ไดเรกนะ นะครับ ตัวมอเตอร์ไดเรกนะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะติดขัดนะครับเพราะว่า ถ่ายด้วยนะครับก็เลยทำให้อาจจะกระตุกติกนิดนึงครับผม ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ไดเรกนะครับมอเตอร์อยู่ในหัวนะครับ เป็นเช่นเดียวกับแจ็คนะครับแต่แจ็คเป็นคอมพิวเตอร์ครบชนะครบ option ครบนะครับตัวนี้ครับมีดันเข่านะครับไม่มีมอเตอร์ด้านล่างนะครับ มอเตอร์อยู่ในหัวครับตัวนี้นะครับเราออกที่ หกพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้แจ็คนะครับเสียงนิ่มครับตัวนี้นะครับสภาพจักรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมรับประกันหกเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับเสียงนิ่มนะครับ จักรยังไม่ได้ล้างนะครับอาจจะแห้งๆเลยครับตัวนี้แห้งๆเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับมีคราบน้ำมันนะครับถ้าท่านสั่งเดี๋ยวทางเราก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับระบบพุงระบบไฟนะครับมีพร้อมนะครับ เข็มปักเข็มย้ำนะครับตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ มีระบบมีไฟให้นะครับตัวนี้นะครับมีไฟในตัวนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้มีไฟในตัวเช่นเดียวกับตัวนี้ครับเหมือนกันครับ เห็นไหมครับตัวนี้คือตัวย้ำครับ นะครับ ตัวนี้ เข็มขึ้นเข็มลงครับ ออปชั่นนะครับผมตัวนี้ครับไล่ไล่คอมเรียบร้อยนะครับผมให้ทางบริษัทเขาได้ล้างแผงนะครับล้างคอมพิวเตอร์ล้างอะไรให้เรียบร้อยเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราล้างเองนะครับหรือว่าทางช่างที่ไม่ชำนาญนะครับจะมีปัญหาแน่นอนนะครับอาจจะล้างไม่สะอาดนะครับตอนนี้ผม คัดกรองเรียบร้อยแล้วครับสินค้าของเรานะครับคุณภาพนะครับ อาจจะแพงกว่าชาวบ้านนะครับแต่ก็มั่นใจในคุณภาพและสินค้าได้เลยนะครับ สนใจนะครับติดต่อทางแอดมินเราได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกพัน นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ยี่ห้อแจ็คนะครับ ตัวแจ็คนี่ครับรุ่น เจ เค นะครับเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้แจ็คนะครับตัวนี้ครับเจนซี่นะครับ ตัวนี้เจนซี่นะครับรุ่น แปดพันเก้า นะครับ ตัวนี้ครับอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ สนใจทางติดต่อทางแอดมินมาได้เลยครับผม เราประกันครับแน่นอนครับแห้งๆครับ จากสภาพนี้ไม่มีการทำสีครับไม่มีการทำสีหัวแน่นอนนะครับขาอาจจะต้องทำน้ำขานะครับขาต้องทำครับเพราะขากันมีการรอยเหยียบเยอะรอยเหยียบกันนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ สวยนะครับส่วนจักรโค้งนะครับ จักรโค้งทางช่างได้จองไปแล้วนะครับทางช่างได้จองเข้าไปแล้วนะครับ เพราะช่างก็จะไปทำเป็นม้วนริมนะครับ ทางเราก็ไม่ได้ทำสีทำอะไรไว้นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่ามีรอยถลอกนะครับตามอายุการใช้งานนะครับแต่ว่าทางช่างขอเป็นสภาพเดิมๆนะครับแห้งๆนะครับ ทางเราก็จัดให้นะครับเราเปลี่ยนหน้าโต๊ะให้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าจะให้ทำวิดีโอตัวไหนนะครับ ก็แจ้งมาทางแอดมินทางไลน์เราได้เลยนะครับ หรือว่าทางข้อความมาเลยครับ เดี๋ยวจะทำวิดีโอตัวนั้นให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าเรามีสินค้าดีๆใหม่ๆ ราคาพิเศษนะครับ เราต่อรองกันได้ครับ ราคานี้เราสามารถต่อรองกันได้อีกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ